สวัสดีเพื่อนๆ FC kaison Channel ทุกท่านครับ วันนี้ kaison Channel พา FC มาชมเทคนิคการปลูกบวบเหลี่ยมให้ลูกตรงยาว และเก็บง่ายครับ นี่ครับทำเป็นอุโมงค์ บวบครับทำเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับ FC ครับ แล้วก็เทคนิคการปลูกนะครับ นี่ครับ เอาถุง ร้อนขนาดเล็กครับ ใส่ทรายแล้วก็ผูก เชือกฟางแล้วก็มาผูกกับ ตูดบวบอย่างนี้ครับ จะทำให้ บวบ ยาวตรง ง่ายในการปอกเปลือกครับ นี่ครับลูกที่ ผูกก็จะยาวตรงนี้ครับ มาสังเกตดูลูกที่ยังไม่ได้ผูกครับนี่ครับ ก็จะ มีการงออย่างเงี้ยไม่สวยครับ ถ้าผูกไม่ทันก็จะไม่สวยครับ เมื่อเขาออกลูกมาก็ ผูกเลยครับตั้งแต่เขาเล็กๆครับ นี่ครับ เป็นเทคนิค ถ้าจะให้ง่ายในการ ผูกก็ ใช้ที่หนีบผ้า ผูกใส่ถุง ใส่ทรายอย่างนี้แล้วก็มาหนีบเลยครับก็จะเร็วครับขึ้นครับ ทำเป็นอุโมงค์อย่างนี้ครับง่ายในการเก็บนะครับ FC ครับ อุโมงค์ก็สูงกว่าหัวเราเราก็เดินเก็บอย่างเดียวครับดูครับดกมากครับ FC ครับ ทำเป็นอุโมงค์อย่างนี้บวบนี่ดกมากครับ ลูกยาวตรงครับดูครับ นี่ครับแล้วถ้าเรา หนีบตั้งแต่เล็กๆนี้ครับ ลูกก็จะยาวตรงสวยครับดูลูกนี้ครับ น้ำหนักน่าจะ 6-7 ขีดครับ สวยมากครับ FC ครับ ดูลูกนี้ครับโอ้โห เกือบเป็นโลครับลูกนี้ครับ ยาวมากครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ เทคนิคนี้ลูกดกมากนะครับ FC ครับ ลูกดกลูกยาว ลูกสวยเพราะว่าเราทำเป็นอุโมงค์ให้เขาอย่างนี้ครับ ข้างในก็โล่งโปร่งครับ ง่ายในการเก็บง่ายในการให้ปุ๋ยครับ อุโมงค์ขนาด ความสูง 2 เมตรครึ่งครับ ความยาวก็ 2 เมตรครึ่งเหมือนกันครับประมาณครับ ดูครับลูกดก สวยมากครับ ข้างล่างอุโมงค์นี่ปลูกผักบุ้งด้วยนะครับเพิ่งเก็บไปครับผักบุ้งครับ นี่ครับดูลูกครับ ดกเยอะจริงๆครับ FC ครับ เป็นเทคนิคดีๆคือ ให้ FC ได้ ชมแล้วก็ ใครที่ อยากจะปลูกบวบครับ ไม่ว่าจะเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอม ดูนี่ยาวมากครับ FC โอ้โห ยาวไม่ต่ำกว่า 40-50 เซนติเมตรครับ ดกด้วยครับ เมื่อยาวใหญ่เขาก็จะได้น้ำหนักครับ ดกมากครับ FC ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กดคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจกับ kaison Channel ด้วยนะครับ จะได้ ถ่ายทำสิ่งดีๆให้กับ FC ได้ชมครับ การปลูก เทคนิคการปลูกบวบเหลี่ยม ให้ ต้นสวย ลูกดก ลูกยาว ลูกใหญ่ครับ ทำเป็นอุโมงค์นี้ครับ สูงประมาณ2 เมตรครึ่งครับ ยาวก็ประมาณกว้างก็ประมาณ2 เมตรครึ่งครับ ง่ายในการเดินเก็บ แล้วก็ข้างในก็จะโปร่งโล่งครับทำให้บวบ งามโตไวครับ ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกท่าน ที่รับชม kaison Channel อยู่นะครับ ให้ประสบแต่ความสำเร็จมีความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ